สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกษตร สามารถสอบถามมาได้ที่ทางกำลังแผ่นดิน GIARpower ได้เลยนะครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIARpower ครับ
ตัวนี้จุลินทรีย์อะไรคะ
อันนี้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว
ทำยังไงคะ
น้ำมะพร้าวอ่อนมะพร้าวที่เขาขายตามข้างทางเนี่ยที่เราเห็นขายเยอะๆนะเอามาสี่ลูกยาคูสองขวดจริงๆนมเปรี้ยวก็ได้ที่เอ่ยยาคูเพราะผมชอบกินยาคูยาคู
นี่เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ
ยาคูสองขวดมันอร่อยกว่าไง เออเสร็จแล้วก็ไอ้น้ำข้าวหมากเขาจะมีใส่ถ้วยพลาสติกเล็กๆใช่ไหมที่เขาขายถ้วยละสิบบาทอะไรเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะผ่ามะพร้าวปุ๊บเทใส่หม้อเอายาคูใส่ลงไปเอาน้ำข้าวหมากหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อพรางแสงปิดไว้สิบสี่วันแต่ระหว่างที่ปิดอ่ะต้องคอยเปิดคายเพราะมันจะแก๊สมันจะเกิดแก๊สพอสิบสี่วันแล้วหอมอร่อยเราก็มาขยายพันธุ์เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวทุกวันน่ะเราก็เก็บน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรต่อหัวเชื้อหนึ่งช้อนเนี่ยก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เก็บได้เป็นปีฮะเวลาเราไปใช้เนี่ยดอกไม้ที่มันไม่ออกดอกก็เอาไป รดใส่ฟอกซี่ฉีดกล้วยมงกล้วยไม้เราได้หมดฮะพริกมะเขืออะไรที่มันไม่งามเนี่ยลดไปเลยฮะยิ่งผักทอดยอดนะผักบุ้งตำลึงชะอมผักที่เรากินมันจะมียอดเรียกผักทอดยอดผักเลื้อยอย่างเงี้ยพวกนี้นะฟักแมวอย่างเงี้ย
เลื้อยอะค่ะผักเลื้อย ฟักแมวฟักทองแตงกวา
ที่ อ่าโดยบังเอิญซะมากกว่าส่วนใหญ่พวกที่เราทำกันเนี่ยมันเกิดจากความบังเอิญแล้วมันเฮ้ยมันมันว้าวไงมันว้าวก็เลยมาทดลองทำกันแล้วมันก็ได้ผลออกมาที่ดีงามอย่างชะอมเนี่ยยอดก็อวบสวยอร่อยรสชาติจะอร่อยขึ้นสูตรนี้ต้องให้เครดิตอาจารย์สามารถนาฏสูงเนินครับ อยู่ที่โคราชเขาปลูกกุหลาบเขาเนี่ยกุหลาบอะไรก็เป็นเถาๆเรื่อยๆนะจากสีเข้มๆมันก็จืดจางมันก็ร่วงมันร่วงแหล่แล้วเอาตัวนี้ไปลดสีสันกลับมาเหมือนเดิมและมันทำง่ายผมก็เลยชอบตัวเนี้ยมันไม่สลับซับซ้อนทีนี้บางคนบอกโอ้ยใครจะซาวข้าวน้ำตั้งลิตรนึงเวลาหุงข้าวหุงก็ใส่น้ำเยอะๆหน่อยแทนที่คุณจะใส่น้อยก็ซาวนานๆหน่อยมันก็จะได้น้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรเอามาทำได้จริงๆเปล่าๆมันก็ลดน้ำอยู่แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างถ้าเกิดการปรุงเนี่ยมันจะอร่อยเรานึกถึงใช่ไหมถ้าเรากินดิบๆกินเปล่าๆก็อร่อยไปแบบนึงแต่ถ้าเราปรุงขึ้นมามันก็จะอีกแบบนึงการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไม่ใช่เรื่องยากเป็น
อืม
แล้วแล้ววิธีใช้อะพระอาจารย์ต้องต้องผสมน้ำกี่ลิตร
ผสมน้ำน้ำยี่สิบลิตรไอเนี่ยสี่ช้อนโต๊ะอ่าหรือเรากะกะเอาแต่อย่าให้เยอะเกินเดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินแล้วจะเมาต้นไม้มันจะสำลักบางสิ่งบางอย่างสารอาหารมากเหมือนเรากินเหล้าเยอะเกินไปมันก็แห้ง
อ่ะมันเยอะเกินโอเวอร์โดส
อ่ามันเยอะเกินมันก็จะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาอันนี้จะใช้ได้พอประมาณลดได้ทุกวันฮะแต่ถ้ามันก็จะเปลืองหน่อยอาจจะเว้นวันสองวันสามวันก็ได้ใช้แรกๆอาจจะลดทีหน่อยแต่แล้วก็จะเว้นระยะคือการให้ปุ๋ยการปลูกต้นไม้หรือการทำอะไรทุกอย่างเหมือนกันช่วงเริ่มแรกต้องอาศัยความถี่พอต้นไม้ได้ระยะดูการเจริญเติบโตของมันแล้วเนี่ยเราก็ลดพวกนี้ลงถ้าดินเราดีสมบูรณ์แล้วปุ๊บไม่ต้องใช้เลยนะดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตคำฝันวันดินโลกปลายเดือนพฤศจิกาเจอกันที่วัดวังเย็น
ยังไงนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องกำลังแผ่นดิน GIARpower ด้วยนะครับ โดยสามารถพิมพ์ค้นหาได้ที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่ากำลังแผ่นดิน GIARpower ตามนี้เลยครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIARpower ครับ